ห้าอันดับเรื่องเล่าสยองจุฬาลงกรณ์ อันดับที่ห้า ทางเดินคณะสถาปัตย์ สมัยก่อนเคยมีคู่สามีภรรยานักการภารโรงประจำคณะสถาปัตย์ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนภรรยาได้ฆ่าชีวิตสามี ทำให้ทั่วบริเวณนั้นมีเลือดของผู้เสียชีวิตสาดกระเซ็นไปทั่วทางเดิน ต่อมาได้มีการปรับปรุงพื้นชั้นหนึ่งโดยการเทปูนไว้ แต่มีเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้นที่ไม่ว่าจะทิ้งไว้นานเท่าไหร่ สีก็คงไม่แห้ง ทางคณะจึงจำเป็นต้องปูไม้กระดานทับไว้อย่างที่ทุกคนเห็น อันดับที่สี่ หอหญิงตึกดำ ใครก็ตามที่ได้มีโอกาสได้นอนตึกดำชั้นสิบ ว่ากันว่าเคยมีนิสิตหญิงคนหนึ่ง เห็นคนใช้ผ้าคลุมหัวเดินผ่าน นิสิตหญิงคนนี้ได้มองเห็นผ่านข้างหน้าต่างที่เธอนอน ในตอนแรกเธอไม่ได้คิดอะไร แต่ทว่าคนคลุมหัวคนนั้น เดินผ่านเธอตรงนั้น ครั้งแล้วครั้งเล่า เดินเท่าไหร่ก็ไม่พ้นสายตาของเธอสักที อันดับที่สาม ประตูอังรี บริเวณประตูรัฐศาสตร์ถนนอังรีดูนัง หากมองไปที่ใต้สะพานลอยฝั่งโรงพยาบาลจุฬา มักจะเห็นคนนั่งยองๆอยู่ใต้สะพาน ดูเผินๆ อาจจะดูเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ทว่าหน้าตาของเขานั้นเหมือนรูปปั้นปูนปลาสเตอร์เปียกน้ำ ห้อยย้อยไม่ได้สัดส่วน หรือว่าอันดับที่สอง ห้องล้างรูป ว่ากันว่าห้องล้างรูปเป็นห้องที่น่ากลัวที่สุด จากเรื่องเล่าหลอนเล่าว่า บ่อยครั้งเคยมีนิสิตเห็นคนนั่งแกว่งขา แต่ทว่ามีแค่ขาเท่านั้น ไม่มีส่วนลำตัว ไม่มีส่วนหัว นอกจากนี้ยังมีคนเคยได้ยินเสียงเก้าอี้นั่งบิดโยกไปมา ทั้งๆที่ไม่มีใครนั่งอยู่ หรือนิสิตบางคนได้ยินเสียงตบแท้งน้ำในห้องล้างรูป แต่ทว่าเขาอยู่ในห้องนั้นคนเดียว ก่อนจะไปฟังอันดับที่หนึ่ง วันนี้ทาง Monday Mystery Club ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกกัน ร่วมกิจกรรมลุ้นดูหนังฟรี กติกาง่ายๆ แค่เข้าไปกด Subscribe YouTube ช่อง Monday Mystery Club และตอบคำถามท้ายคลิป Murder ดี อาร์ อี พี ที่ ยี่สิบห้า เพียงเท่านี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex เลยทันที รางวัลละสองใบ มีทั้งหมด สาม รางวัล ระยะเวลาร่วมกิจกรรมในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น อันดับที่หนึ่ง ห้องสมุดอักษรศาสตร์ ว่ากันว่าที่ห้องสมุดตึกเก่าคณะอักษร เคยมีนิสิตชายคนหนึ่งนั่งอ่านหนังสืออยู่ และได้เหลือบมองเห็นนิสิตหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เธอก้มหน้าอ่านหนังสืออยู่นาน ไม่มีทีท่าว่าจะเงยหน้า นิสิตชายด้วยความเป็นห่วงก็เลยถามขึ้นมาว่า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ นิสิตหญิงคนดังกล่าวได้เงยหน้าขึ้นมา แต่ทว่าเธอคนนั้นกลับไม่มีใบหน้า จริงหรือไม่ใครเคยมีประสบการณ์ตรงช่วยคอมเมนต์ยืนยันหน่อย อย่าลืมกดติดตามไว้ เพราะห้าอันดับครั้งต่อไปคือ